โอ้โหแพนด้าน้อยอะไรจะเคร่งอะไรกันบานนั้นหึ
ก็เธอเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าฟิล์มเนี่ยมันจะต้องหาให้ดีๆเลือกให้ถูกต้องให้มีมาตรฐานฉันก็กำลังทำอยู่นี่ไงแต่ว่าขี้เกียจแล้วอ่ะทำไมมันต้องเลือกมากขนาดนี้ด้วยอ่ะ
โอ้โหทำต่อไปดีแล้วเพราะยิ่งเราเลือกดีๆนะเราก็ยิ่งได้ฟิล์มดีๆเพราะว่าฟิล์มที่เราติดรถยนต์เนี่ยจะอยู่ไปตลอดการใช้งานเลย
แน่นอนนะครับการติดฟิล์มกับรถยนต์คันหนึ่งนะครับเราต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับบางครั้งก็เป็นหมื่นบาทนะครับ แล้วการติดฟิล์มเข้าไปที่รถเนี่ยจะอยู่กับเราไปนานหลายปีนะครับจริงๆผมว่าใช้งานเนี่ยมากกว่าอุปกรณ์ตัวอื่นด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาในการเลือกใช้ฟิล์มติดรถยนต์ของแต่ละคันนะครับผมใช้เกณฑ์ไว้ประมาณสักห้าเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับเรื่องแรกสุดเลยแน่นอนครับเราติดฟิล์มกรองแสงนั้นหลักสำคัญต้องมีคุณสมบัติอันหนึ่งต้องลดความร้อนได้เยอะ โดยเฉพาะในประเทศอย่าง บ้านเราที่มีแสงแดดค่อนข้างจัดนะครับ การลดความร้อนนั้นก็ดูจากค่าค่าการลดความร้อนรวมนะครับดีที่สุดนะครับควรจะมีค่าเกินสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับโดยที่ไม่ไม่ต้องมืดทึบมากนักนะครับส่วนข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของความหนาของแผ่นฟิล์ม นะครับฟิล์มที่ดีอาจจะลดความร้อนได้ดีก็จริงแต่ว่าถ้าผลิตออกมาแล้วบางเกินไปความหนาความบางของฟิล์มนั้นจริงๆเขาวัดเป็นมิลนะฮะคือเศษหนึ่งส่วนพันนิ้วเขาเรียกมิลงั้นฟิล์มที่ได้มาตรฐานแล้วก็อายุใช้งานจะนานนิดนึงก็คือจะต้องมีความหนาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลขึ้นไป นะครับหรือถ้าประกบเป็นสองชั้นได้เลยนี่ก็ยิ่งดีใหญ่อันนี้คือเรื่องของความหนานะครับข้อที่สามนะครับคือเรื่องของสีสันหรือเขาเรียกว่า shading ของฟิล์มนะครับให้เหมาะกับตัวรถและความชอบของของเจ้าของรถอันที่สี่นะฮะแน่นอนฮะเราต้องจ่ายเงินยิ่งเราไปซื้อฟิล์มข้างนอกเองนะครับเราก็ต้องใช้เกณฑ์ในการพิจารณาในเรื่องของงบประมาณที่เราต้องจ่ายนะครับฟิล์มกรองแสงปัจจุบันมีตั้งแต่หลักพันต้นๆขึ้นไปในการติดหนึ่งคันรอบคันจนถึงหลักหมื่นบาทก็มีทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังที่เราจะจ่ายและวัตถุประสงค์ในการใช้ฟิล์มเป็นสำคัญอันที่ห้าเลยอันสุดท้ายนะครับไม่ว่าฟิล์มจะเป็นอย่างไรนะครับมีคุณสมบัติดีอย่างไรก็ตามนะครับจะต้องติดตั้งได้ดีและคนติดตั้งนั้นหรือเจ้าของสินค้านั้นจะต้องให้การรับประกันเราอย่างดีจริงๆนะครับด้วยข้อมูลที่เป็นความจริงด้วยการติดตามในการติดตั้งอย่างอย่างพอสมควรนะครับเพราะว่าเราเขารับประกันกันเจ็ดปีแปดปีจนถึงสิบปีทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการรับประกันนั้นจะต้องดูว่ารับประกันได้จริงหรือเปล่ารับประกันอะไรบ้างนะครับมีหลักฐานหรือมีเอกสารอะไรที่จะบ่งบอกถึงการรับประกันในอนาคตกับเรานะครับอันนี้เป็นเกณฑ์อยู่ห้าข้อหลักๆที่อยากให้ท่านได้พิจารณาในการเลือกฟิล์มสักคันหนึ่งครับ